ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
อบต.ยะรมร่วมกับสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 13 นราธิวาสเตรียมฟื้นฟูสะพานไม้100 ปีรองรับนักท่องเที่ยวในอนาคตค่ะ ร้อยตำรวจเอกสิทธิพงษ์เหมกุสุมานายกอบต.ยะรมพร้อมเจ้าหน้าที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 13 นราธิวาสและเจ้าหน้าที่อบต.ยะรมลงพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลยะรมสำรวจความพร้อมในการบูรณะสะพานไม้100 ปีสถาปัตยกรรมทรงคุณค่าของชุมชนท้องถิ่นพร้อมเตรียมปรับปรุงเส้นทางเข้าถึงให้สะดวกยิ่งขึ้นเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในอนาคตค่ะ ด้านนายกอบต.ยะรมได้กล่าวค่ะว่าสะพานไม้ร้อยปีแห่งนี้ถือเป็นสะพานที่มีความเก่าแก่อายุเกินกว่า100 ปีค่ะก่อสร้างขึ้นโดยการร่วมแรงร่วมใจกันของชาวบ้านในพื้นที่มาหลายชั่วอายุคนเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปัตตานีที่สร้างขึ้นด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ของบรรพบุรุษโดยใช้ไม้หลุมพอในการก่อสร้างจุดเด่นคือสร้างโดยที่ไม่มีเสากลางและมีโครงสร้างที่สวยงามท่ามกลางกลิ่นอายวิถีชีวิตของชาวบ้านโดยที่ผ่านมาได้ปล่อยทิ้งร้างและไม่ได้เปิดใช้งานและหลังจากนี้ค่ะจะมีการบูรณะฟื้นฟูโครงสร้างให้แข็งแรงให้เจ้าหน้าที่จากสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 13 นราธิวาสได้กำหนดแนวเขตในการก่อสร้างให้ชัดเจนค่ะโดยเน้นการอนุรักษ์ธรรมชาติควบคู่ไปกับการพัฒนาการท่องเที่ยวโดยคาดว่าเมื่อแล้วเสร็จค่ะสะพานไม้ร้อยปีแห่งนี้ก็จะกลายเป็นจุดเช็คอินชมวิวถ่ายภาพแห่งใหม่ในอนาคตที่นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติและวิถีชีวิตดั้งเดิมของชุมชนได้อย่างใกล้ชิดอีกด้วยค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th